วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายนวรัตน์ ต่วนชะเอม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต สอง เป็นประธานเปิดงานมหกรรมวิชาการ สานนโยบาย สพป พิจิตรเขต สอง ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายสุวโรจน์ ธนินวัฒน์ ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์ประสานงานสถานศึกษาโพทะเล ศูนย์สาม เป็นผู้กล่าวรายงาน การจัดงานมหกรรมวิชาการสานนโยบาย สพป พิจิตรเขต สอง เพื่อสนองนโยบายด้านการศึกษาของ สพป พิจิตรเขต สอง และสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่ให้กับนักเรียนได้คิดวิเคราะห์ วางแผน และได้ลงมือปฏิบัติจริง ค้นหานักเรียนที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาการและด้านดนตรีนาฏศิลป์ ภายในงานมีการจัดนิทรรศการการเผยแพร่ผลงานของนักเรียน ข้าราชการครู สถานศึกษา และการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนในศูนย์ประสานงานสถานศึกษาโพทะเล ศูนย์สาม มีกิจกรรมประกวดร้องเพลงในระดับชั้นอนุบาล และระดับชั้นประถมศึกษา ในการนี้มีผู้เข้าร่วมงานมหกรรมวิชาการสานนโยบาย สพป พิจิตรเขต สอง ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกอบด้วย นักเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในศูนย์ประสานงานสถานศึกษาโพทะเล ศูนย์สาม จำนวน สิบสี่ โรงเรียน กำหนดจัดงาน หนึ่ง วัน คือวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ โรงเรียนชุมชนทนงบ้านไร่ อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร